ทั่วไป ขนมคือลูกอม ขนมคือลูกอม ซองบะหมี่โฟมพลาสติกสีเหลืองทิ้งอะไรสีเหลืองทิ้งอะไร รีไซเคิล รีไซเคิลโรงงานพลาสติกโรงงานพลาสติก
ลมพัดแรงไผ่ล้อลมตาม
ถังแก้วน้ำ และโลหะสีเขียวทิ้งอะไรสี
เปรียบดังความ
การนำเสนอผล
เขียวทิ้ง
อ่อนน้อมถ่อม
งาน
อะไร
ใจ
รูปแบบและแนวทางวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ
เหมือนดังเรา ลูกหลานเมืองไผ่
Best Practice
ครูบอกไว้และในใจให้จำงามน้ำใจ
ในการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ด้านการบริหาร และการจัดการศึกษาปฐมวัย
ใฝ่รู้วิชา เด่นการกีฬานำพาด้วยธรรม
ครูผู้สอนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เขียวเหลืองงามเป็นสายสัมพันธ์
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง
ผูกรักมั่นน้องพี่เมืองไผ่ เป็นความภาคภูมิเป็นศูนย์รวมแห่งรัก
ชื่อผลงาน อนุบาลเมืองไผ่
แหล่งฟูมฟักนักเรียนรุ่นใหม่
ทิ้งขยะถูกถัง เพิ่มพลังลดโลกร้อน
เพื่อนำพาอนาคตก้าวไกล
ผู้นำเสนอผลงาน
จง
นางอัญชลีพันจันทึก
ออกไปเพื่อเป็นคนดี
ตำแหน่งครู โรงเรียนเมืองไผ่
ไผ่หลายลำนำไว้รวมกัน
ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ
เปรียบดังความรู้รักสามัคคีไผ่
ปัจจุบัน
ทุกก่อก่อฝัน
ปัญหาการจัดการขยะเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทย
ที่นี่ ถิ่นของคนดีที่บ้านเมืองไผ่
กำลังเผชิญกับปัญหาการกำจัดขยะที่นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นตลอดเวลา และยังไม่สามารถหาทางออกที่ดีได้ แม้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพยายามหาวิธีการกำจัดของเสียอันตรายจากบ้านเรือนเป็นปัญหาสำคัญ
เป็นความภาคภูมิเป็นศูนย์รวมแห่งรัก
เนื่องจากโรงเรียนเมืองไผ่ มีปัญหาเรื่องขยะ
แหล่งฟูมฟักนักเรียนรุ่นใหม่
บริเวณโดยรอบโรงเรียนบ่อยครั้ง ซึ่งเกิดจากการที่นักเรียนส่วนใหญ่
เพื่อนำพาอนาคตก้าวไกล
ทานขนมหรืออาหารเสร็จแล้ว แต่ไม่นำขยะไปทิ้งลงถังขยะให้ถูกต้อง
จง ออกไปเพื่อเป็นคนดี ไผ่หลายลำนำไว้
และบางครั้งเกิดจากการทิ้งขยะ
รวมกัน
โดยไม่แยกขยะก่อนทิ้ง
เปรียบดังความรู้รักสามัคคี
ทำให้เกิดขยะล้นถัง ดังนั้น
ไผ่
จึงต้องทำการปลุกจิตสำนึกที่ดี
ทุกก่อก่อฝัน ที่นี่
ในการทิ้งขยะ
ถิ่นของคนดีที่บ้านเมืองไผ่
และแยกประเภทขยะ ให้ถูกต้อง เพื่อที่จะจัดการปัญหาขยะบริเวณโดยรอบโรงเรียนให้มีน้อยลง
ลมพัดแรงไผ่ล้อลมตาม
อ่าใบบัวพี่ตบมือให้พี่หน่อ
เปรียบดังความอ่อนน้อมถ่อมใจ
ย อันนี้อะไรอะไรที
เหมือนดัง
อเดมอนตอบลูก
เรา ลูกหลา เมืองไผ่ ครูบอกไว้ในใจให้จำ งามน้ำใจไฟรู้วิชา เด่นการกีฬานำพาด้วยธรรม เขียวเหลืองงามเป็นสายสัมพันธ์ผูกรักมั่นน้องพี่เมืองไผ่ เป็นความภาคภูมิเป็นศูนย์รวมแห่งรัก แหล่งฟูมฟักนักเรียนรุ่นใหม่ เพื่อนำพาอนาคตก้าวไกล จงออกไปเพื่อเป็นคนดี ไผ่หลายลำนำไว้รวมกัน เปรียบดังความรู้รักสามัคคีไผ่ทุกกอก่อฝันที่นี่ ถิ่นของคนดีที่บ้านเมืองไผ่
จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อจัดประสบการณ์การเรียนรู้
เป็นความภาคภูมิเป็นศูนย์รวมแห่งรัก
ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีเกี่ยวกับการรักษาสภาพแวดล้อม
แหล่งฟูมฟักนักเรียนรุ่นใหม่
และการรักษาความสะอาด
เพื่อนำพาอนาคตก้าวไกล
บ้านชุมชนและโรงเรียนให้แก่นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง
จง ออกไปเพื่อเป็นคนดี
สอง เพื่อให้นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง
ไผ่หลายลำนำไว้
สามารถคัดแยกขยะอย่างง่ายได้
รวมกัน เปรียบดังความรู้รักสามัคค
และสามารถทิ้งขยะได้ถูกต้องตามประเภทของถังขยะ
ี ไผ่ ทุกกอก่อฝัน
สามเพื่อลดปริมาณการเกิดขยะของโรงเรียนเมืองไผ่
ที่นี่ ถิ่นของคนดีที่บ้านเมืองไผ่
โดยเริ่มจากในระดับกลุ่มชั้นอนุบาลให้มีจำนวนน้อยลง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จำนวน สิบสอง คน ร้อยละร้อย ได้รับการพัฒนาความรู้ สร้างจิตสำนึก การรู้จักแยกขยะอย่างถูกวิธี เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง เมื่อได้รับการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จากสื่อ ไอ ซี ที และการทำกิจกรรมที่โรงเรียน นักเรียนเกิดความตระหนัก ความเข้าใจในการแยกขยะถูกถัง ร้อยละแปดสิบ
ลูกหลานเมืองไผ่ ครูบอกไว้
กระบวนการผลิตผลงาน
ในใจให้จำงามน้ำใจ
หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ศึกษาหลักสูตร้การศึกษาปฐมวัย
ไฟรู วิชา เด่นการกีฬานำพาด้วยธรรม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ และการวิเคราะห์หลักสูตรและหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย
เขียวเหลืองงามเป็นสายสัมพันธ์
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ผูกรักมั่นน้องพี่เมืองไผ่
โรงเรียนเมืองไผ่ มีการประชุมพีแอลซี
เป็นความภาคภูมิเป็นศูนย์รวมแห่งรัก
ร่วมกับครูระดับปฐมวัย ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อวิเคราะห์
แหล่งฟูมฟักนักเรียนรุ่นใหม่
สภาพปัญหาทั่วไปเกี่ยวกับเด็ก
เพื่อนำพาอนาคตก้าวไกล
และการจัดประสบการณ์ให้แก่เด็กปฐมวัย
จง
ชั้นอนุบาล
ออกไปเพื่อเป็นคนดี
พบว่าเด็กส่วนใหญ่
ไผ่หลายลำนำไว้
มีพัฒนาการไม่เหมาะสมกับวัย
รวมกัน
โดยยังขาดทักษะพื้นฐานทางด้านอี
เปรียบดังความรู้รักสามัคค
เอฟ โดยครูจะใช้ทักษะทั้งเก้า
ี ไผ่ ทุกกอก่อฝัน
ในการจัดกิจกรรมการแยกขยะ
ที่นี่
คือ หนึ่ง ทักษะความจำเป็นที่นำมาใช้ สอง ทักษะการยับยั้งชั่งใจคิดไตร่ตรอง สาม ทักษะการยืดหยุ่นความคิด สี่ ทักษะการใจจดจ่อ ห้า การควบคุมอารมณ์ หก การประเมินตัวเอง เจ็ด การริเริ่มลงมือทำ แปด การวางแผนและการจัดระบบดำเนินการ เก้า การมุ่งเป้าหมาย การจัดการเรียนการสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง พบว่ายังมีปัญหาเด็กยังขาดทักษะการเรียนรู้ คุณครูจึงได้จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับเด็กชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง โดยสอดแทรกการสอนทักษะ อี เอฟ ตามหน่วยการเรียนของชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง หน่วยชุมชนของเรา ประโยชน์ที่ได้รับ ช่วยเร้าความสนใจของผู้เรียนที่มีต่อสิ่งที่กำลังศึกษาอยู่ เพราะการเรียนการจัดกิจกรรมจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนมากที่สุด ผู้เรียนเป็นผู้กระทำกิจกรรมการเรียนด้วยตนเอง โดยเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วม เรียนแนว Active Learning และเรียนได้ตามความสามารถ ความสนใจ และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็น เพื่อฝึกการตัดสินใจ แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ช่วยให้ผู้เรียนได้รับความรู้ในแนวเดียวกัน ทำให้การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นอิสระ ช่วยให้ครูวัดผลผู้เรียนได้ตรงตามสภาพจริง
เป็นความภาคภูมิเป็นศูนย์รวมแห่งรัก แหล่งฟูมฟักนักเรียนรุ่นใหม่ เพื่อนำพาอนาคตก้าวไกล จบออกไปเพื่อเป็นคนดี ไทยหลายลำ
นักเรียนได้เรียนรู้และแยกขยะได้ถูกต้อง นักเรียนที่เรียนจากสื่อการสอนเรื่องแยกขยะให้ถูกถังเพิ่มพลังลดโลกร้อน สำหรับนักเรียนในโรงเรียนเมืองไผ่ มีคะแนนจากการทดสอบหลังเรียนสูงกว่าการสังเกตก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผลการประเมินทักษะการใช้สื่อการสอน อี เอฟ นักเรียนที่สามารถแยกประเภทขยะได้ถูกต้องจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม นักเรียนที่แยกประเภทขยะไม่ถูกต้องจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดหกหก และนักเรียนอนุบาลหนึ่งของโรงเรียนเมืองไผ่ มีความพึงพอใจในสื่อการสอน อี เอฟ เรื่องการแยกขยะ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก จำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก มีความพึงพอใจปานกลาง หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ แปดจุดสามสาม ปัจจัยความสำเร็จ ความสำเร็จในทำกิจกรรมในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอคำปรึกษาจากผู้บริหารให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือข้าพเจ้า พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนเมืองไผ่ ตลอดจนผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือ และครูได้กะศึกษาการสอนทักษะ อี เอฟ ชั้นอนุบาลหนึ่งไปใช้ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง มีความสนใจ กระตือรือร้นในการทำกิจกรรมคัดแยกขยะ
งเอาใส่อะไรมั่งนะคะ
อย่างง่ายและการทิ้งขยะลงถังให้ถูกประเภท
ใครจำได้ อาจารย์อะไรบ้างคะ
ครู
โอ้ไฟแช็กอะไรอีกลูก
มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเด็กปฐมวัย
หลอดไฟอะไรอีกคะ
ให้มีทั้งความรู้และทักษะชีวิต
เก่งมากเลยเออ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
โอ้แก้วเก่งมาก
สาม ผู้บริหารและคณะครูทุกท่านให้การสนับสนุนและส่งกำลังใจในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ สี่ ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองไผ่ มีการจัดโครงการรณรงค์คัดแยกขยะภายในตำบลเมืองไผ่ในกิจกรรมแยกขยะถูกวิธี สร้างวิถีชุมชนและความปลอดภัย บทเรียนที่ได้รับ จำนวนขยะในทั่วบริเวณอาจมีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้เนื่องจากบริเวณที่ทิ้งขยะในโรงเรียน
แดงเอาใส่อะไรมั่งนะคะใครจำได้
เป็นจุดที่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนสามารถ
อาจารย์อะไรบ้างคะ
นำขยะมาทิ้งได้ มิใช่จำกัดแค่เพียงนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง
โอ้ไฟแช็กอะไรอีกลูก หลอดไฟอะไรอีกคะ
ที่สามารถทิ้งขยะในจุดรวมของโรงเรียน
เก่งมากเลยเออ โอ้แก้วเก่งมากเลยค่ะ
บทเรียนที่ครูได้หมั่นแนะนำทบทวน เรื่องการคัดแยกขยะและทิ้งขยะลงถังให้ถูกประเภทอยู่เสมอ ทำให้เด็กได้เรียนรู้และจดจำ ในเด็กชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งมีอายุสามขวบ จะต้องมีการทบทวนอยู่เสมอ ทำให้จำนวนขยะหน้าห้อง หน้าอาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล มีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากการที่ได้จัดกิจกรรม และมีการทบทวนอย่างสม่ำเสมอ ในการเริ่มต้นในชั้นของชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการแยกขยะ ในการทิ้งขยะให้ลงถังและถูกประเภท การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ ข้าพเจ้ารายงานผลการใช้ให้แก่ผู้บริหารโรงเรียนทราบ และเป็นข้อตกลงในการทำประเด็นท้าทาย ข้าพเจ้าได้เผยแพร่การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ การทิ้งขยะ การแยกขยะ ทักษะ อี เอฟ ให้กับคณะครูกลุ่มชั้นอนุบาลปีที่สอง และชั้นอนุบาลปีที่สาม และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเมืองไผ่ พร้อมด้วยผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ
กมั่นน้องพี่เมืองไผ่
ดิฉัน
เป็นความรัก
นางอัญชลี พันจันทึก
เป็นศูนย์รวมแห่งรัก
ขอขอบพระคุณ
แหล่งปลูกฝังนักเรียนรุ่นใหม่
ศึกษานิเทศก์ วิทยากร และคณะครูปฐมวัยทุกท่าน
เพื่อนำพาอนาคตก้าวไกล
ดิฉันขอจบการนำเสนอ
จบ ออกไปเพื่อเป็นคนดี
ขอบพระคุณค่ะ
ไผ่ลาย